สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Thailand Back ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ Terminal 21 Asoke ครับ ก็มีหมีตัวเริ่มเทิมเลยนะครับผม ก็ทักทายคุณผู้ชมหน่อยสิครับ
สวัสดีครับ ผมตัวใหญ่ใช่ไหมครับ ผมพร้อมมาเจอทุกคนแล้วครับ อยู่ที่ Terminal Asoke
นะครับผมและข้างๆจะมีคริสต์มาสแบร์ด้วยนะครับ ก็คือเป็นต้นคริสต์มาสเนาะเบลเลอร์เลย นะครับผมใหญ่มากๆนะครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมายังไงก็ต้องเห็นนะครับผม แล้วก็นี่ครับจะมีหมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ครับผม sorry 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 sorry
สวัสดีครับ ผมหมีสีขาวครับ พร้อมเจอทุกคนแล้ว
อันนี้โอ้ขนาดต้นคริสต์มาสจะมีตุ๊กตาหมีเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยมีทั้งหมีสีชมพู นะครับ หมีสีขาวๆหน่อยนะครับผมแล้วก็หมีสีน้ำตาล นะครับผมโอ้โหถูกอกถูกใจคุณหนูๆแน่นอนนะครับ ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับผม คละเคล้ากันไป นะครับ ก็อันนี้ครับก็ยังมี หมีข้างใน มีข้างนอกอีกตัวหนึ่งขอไปข้างในก็มีไอ้มีนี่สองตัว นี่ครับมีแขกรับเชิญมีคนมาเยี่ยมเยียนนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอเค สามตัวแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับผม ยังคงเป็นหมีสีขาวอยู่ นะครับ และมีกล่องของขวัญสีขาวสีแดงครับ แล้วก็มีสีเหลืองๆด้วยอยู่ข้างใน โอ้โหลึกลับมากๆ นะครับผม ทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอเค นะครับ ก็อันนี้ครับ Terminal 21 yeah Asoke นะครับผมแล้วฝั่งนี้ก็ยังคงเป็นตุ๊กตาหมีเหมือนกันนะครับผม นะแล้วจะมีตัวอะไรแปลกๆโอ้ยมีตัวนี้ครับมาใหม่นี่มีขาวตัวใหญ่ๆหน่อย นะครับผมโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะครับ ต้นสวยจริงๆนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็มีกล่องของขวัญแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆอมยิ้ม นะ โอ้โหล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะครับผมขนาดดึกขนาดนี้ยังมีคนมาถ่ายรูปเยอะขนาดนี้นะครับ นะครับผมตรงนี้มีสีน้ำตาลบ้างนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเค แล้วก็หมีตัวนี้ นั่งกับพื้นเลยนะครับผมสบายใจสุดเลย
สวัสดีครับ ผมนั่งอยู่ครับ
โอเค นี่แหละครับ สีสันของ Terminal 21 นะครับผม Asoke นะครับ ข้างๆก็มีร้านEl Gaucho Argentinian Steakhouse นะครับหรูหรามากๆ ข้างๆก็มีโรงแรม Westin นะครับผม The Westin Asoke เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมที่ Terminal 21 Asoke นะครับ นะ จบตรงไหนดีเนี่ยโหตรงสะพานยังมีต้นคริสต์มาสเลยนะครับนะ จำลอง นะครับผมน่ารักน่ารัก นะครับผม ก็พบหมีครบทุกตัวแล้วเนาะทีนี้เราไปเจอกับหมีตัวใหญ่ๆเป็นตัวปิดท้ายเลยแล้วกันให้พี่หมีตัวใหญ่เป็นคน ช้อยเก็บฉากให้หน่อย นะครับผม ได้
สวัสดีครับอย่าลืมมาพบกันนะครับขอลาไปก่อนนะครับ ยังอยู่ตรงนี้นะแต่อยู่ได้อีกประมาณปีหน้าซิก็เดี๋ยวก็ไปเลยนะครับผมไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ